สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสลินชัน
รายการ Salin Channel วันนี้นะคะเราจะมาพาดูเราตอนเช้ากันนะคะ
นะครับ ครับ ครับ ส่วนอันแรกนะครับจะเป็น
นะคะจะเป็น ไข่
พายไส้กรอก
ไก่ค่ะ
ไข่คาโบนาร่า
ใช่ค่ะเด็กๆ อันนี้จะเป็นพายเนอะจากนั้นถัดมาข้างๆก็จะมีทาร์ตไข่ มีพับด้วย แล้วเราก็มาดูอันต่อไปกันเลย
พัดค่ะ อันต่อไปถั่วขาว
ใช่มีถั่วเป็นพวกอาหาร American breakfast ไหม
ซอง มะเขือ เทศ
French toast
แล้วก็ แล้วก็ผัดเห็ด
ผัดเห็ด
ใช่ มันฝรั่ง
แล้วก็มันฝรั่ง
มันฝรั่ง หั่น
เตา
เต้าสมุนไพร
เตาสมุนไพร
เด็กๆมาฝั่งนี้ก็ได้แล้ว
มะเขือเทศ อันนี้เป็นข้าว
ข้าวอบเก่า
เกาลัด
ลัด
ใช่ครับ อันนี้จะเป็นไส้กรอกไก่
ไส้กรอกไก่
ไข่ดาว
อันนั้นชอบเลยใช่ไหม
ดาวนะครับ
แล้วก็มีซุปหัวหอมด้วยนะคะ
มีมัสตาร์ด มีแม็กกี้ ซุปหัวหอมเป็นถ้วยนะคะ
ซุปหัวหอม
นี่นะคะจะเป็นโซนแซนด์วิช
นะคะจะเป็น ใช่ค่ะ
ส่วนอันนี้เป็นข้าวต้มมัด
มา
คุกกี้
ที่ไม่ใช่อันนี้อันนี้เป็นเอิ่มเรียกว่า
น้ำ
แครกเกอร์ค่ะ
แครกเกอร์
แครกเกอร์ แล้วห้องนี้ก็เป็นพวกสลัด
เป็น สลัด
แต่มีแต่มีน้ำสลัดญี่ปุ่นด้วยนะครับ
อันนี้นะคะ
ใช่
เป็น
คือ
ไอ
เอซิม
ติม
เบนแอนเจอ
เบนแอน
เบนเจอ
รี่ค่ะ
เจอรี่นะครับ
รี่
ใช
และอันนี้ก็จะมีเป็นน้ำผล
่
น้ำผลไม้แล้วก็เป็นแล้วก็เป็นคอนเฟกอาหารเช้านะครับห้องนี้นะคะเป็น
ไม้ เฟลก นี่นะคะจะเป็นน้ำเปล่า
น้ำเปล่า โค
โค้กน้ำผลไม
กน้ำผลผลไม้
้
ตรงนี้นะคะเป็น
ตรงนี้นะคะจะเป็นโซนเค้ก
เค้กเค้ก
แล้วก็มีขนมหวานไทยด้วยนะคะ
ครับ ส่วนพวกนี้เป็นสลัด
สลัด
ที่เราเพิ่งพูดไป ตรงนี้นะคะเป็นไอติมฮักเกนดาสตรงนี้มีโยเกิร์ตด้วย ตรงนี้นะครับสั่งไข่ข้าวต้มได้นะครับ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆข้างล่างด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
หากฉันบินบินไปได้ดังนก ฉันจะบินบินไปในนภา หากฉันลอยล่องลมเหนือฟ้าฟ้า ฉันจะมองลงมายังพื้นดิน โลกมนุษย์แสนกว้างใหญ่เหลือเกิน ยิ่งมองยิ่งเพลิน จำเริญหัวใจ พื้นแผ่นดินแลดูเป็นสีเขียว พื้นแผ่นน้ำแลดูเป็นสีคราม หากจะเคยมีใครตั้งคำถาม ความงดงามของโลกอยู่หนใด โลกมนุษย์แสนกว้างใหญ่เหลือเกิน